เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วครับผม F D O F คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะเราก็อยู่ในโหมด บี อาร์ อีกแล้วอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยปืนไม่ค่อยสำคัญนะฮะ ปืนเนี่ย เอ เค กับ Arctic นะที่ผมเล่นในวันนี้นะฮะ แต่ว่าผมพูดไว้เลยว่าคลิปนี้มันมีอะไรที่น่ามหัศจรรย์กว่าการที่ได้เห็นผมเล่นยิงปืน ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมยิงไม่ได้เยอะนะฮะ แล้วก็ตายด้วย แต่ว่ามันสาเหตุอะไรที่ทำให้ผมตายเหรอไปดูกันดีกว่านะฮะ คือทุกคนน่าจะเดาออกแล้วนะครับว่าผมโดนอะไรตายในหน้าปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปนะฮะ แต่ว่าต้องไปดูวิธีการตายครับว่ามันมันแย่มันมันเหี้ยมากจริงๆ <laughs> ผมไม่คิดว่ามันจะทำขนาดนี้แบบ ไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนั้นนะเออเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ กว่าเราจะพูดเสร็จนะฮะ ก็มาเอาเฮลิคอปเตอร์ฮอนั่นเองนะครับ จะไปล่าคนตามปกตินี่แหละผมอัดคลิปก็จะคือลง Black Market เสร็จเอาของแล้วก็ไปล่าคนนะฮะ ก็คือจะเป็นคลิปปกติเลยนะครับ แต่ว่าที่ไม่ปกติก็คือนั่นแหละที่ผมพูดไป โอเคนะ ตอนนี้มาลงเพื่อนบอกว่ามีคนนะครับ เอา snipe ส่องไปยังไงข้างหน้ามีหรือเปล่ามีหนึ่งคนนะครับ วิ่งมาแล้ววิ่งซ้ายออกมา เขามาหยุดมีป้ายกำบังเราไม่ออกจากที่กำบังเผื่อเขายิงเรา อืมสอยไปไม่เป็นไรครับ เขาไม่ตายเขาไม่ใช่เขาไม่ตายเรายิงไม่โดน โอเคเขาน่าจะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับ เขาน่าจะวิ่งชาร์จเหมือนกันนะ โอเค นี่ครับมาแล้วมาแล้ว เราออกซ้ายดีกว่าครับ นี่ไงสองตัวนอนๆไม่ได้ยินเสียงตีนนี่แหละครับ ข้อดีของนินจาเราต้องเข้าหลังเท่านั้นนะครับ ถึงจะดีนะ ใครเล่นนินจาเข้าหน้าก็ได้ครับ คือใช้ลูกซองนะครับ ใช้ลูกซองชาร์จ แล้วก็ดึงนินจาเข้าไปนะครับ ดึงสลิงเข้าไปนะ โอเค ขึ้นฮอ ตอนนี้หมดตี้แล้วนะที่นี่คือเพื่อนเก็บหมดเลยฮะ เพื่อนผมคนนี้ค่อนข้างจะเก่งนะครับ ก็เลยคิวเยอะซะมากกว่าผมหลายเกมเลยนะครับ คือเขาเก่งจริงนะ โอเคครับ ตอนนี้เรามาเก็บ AirDrop กันเลย เอาเป็น Arctic นะครับ ปืนโปรดของผมเอง ถามว่าโปรดไหมเหรอ ใน snipe ก็คงไม่โปรดมากเท่ากับโลคัสนั่นเอง แต่ก็ถือว่าเป็นปืนโปรดอยู่ครับ แต่ว่าโลคัสผมรักมากกว่าฮะ โอเค ตอนนี้มาอยู่ที่โรงพยาบาลนะ เหมือนจะมีบอทอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค ยิงบอทไปก่อน คือพูดง่ายอ่ะ ผมตัดคลิปนี้ผมตัดค่อนข้างจะตัดเยอะนะครับ แล้วก็ตัดเร็ว เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่ว่ามันมีอะไรแค่ช็อตเดียวเท่านั้นแหละ เออ โอเคครับ ข้างหน้ามีบอทนะครับ ผมก็เลยโดดยิง ไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับ ตอนนี้วิ่งไปเอา อ่า AirDrop นะครับ เพื่อจะเอาไอตัว เอ เค ของเรานั่นเองนะฮะ ก็ เอ เค ก็ รีวิวไป หลายคลิปอยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปดูในคลิปเก่าๆนะสำหรับการแต่งปืนสองปืนนี้นะครับ โอเค เพื่อนยิงล้มไปนะฮะ ก็สองปืนนี้ใครอยากรู้นะครับว่าแต่งยังไงก็ลองไปดูคลิปเก่าๆของผมที่ผมรีวิวไว้นะครับผม วันนี้นี่บอกเลยว่า ขี้แตกขี้แตนนะฮะ โอเค บอทมาข้างซ้ายยิงไปก่อนเลย ตอนนี้ฆ่าไปห้าตัวแล้วครับ เอ้ยกระตุกเล็กน้อย โอเคนะครับ ปั๊มอะดรีนาลีนก่อน ผมว่าจะมีคน เอ้ยนั่นไง มีบอทอยู่ข้างล่างเรานะครับ ยิงกาดหัวมันไปเด้ นะฮะ ตอนนี้ก็ฆ่าไปแล้วหกคนนะครับ คือตอนนี้ฆ่าไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่า มัน จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นปกติที่ผมเล่นนะปกตินะ ผมจะไม่เอาคลิปนี้ลงแน่นอนนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือผมฆ่าไม่ได้เยอะด้วย แล้วก็มันไม่ค่อยมีอะไรด้วยครับคลิปนะครับ ถึงจะได้ที่หนึ่งก็เหอะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรผมก็ไม่ลงนะครับ ไม่ใช่ว่าได้ที่หนึ่งอันไหนก็เอาสักแต่ว่าจะลงนะครับ แต่ว่าคลิปนี้มันไม่ได้จริงๆนะ มันต้องลงนะ โอเค ตอนนี้จะเข้าวงนะครับ ก็เลยนั่งเรือ โอเค เรือสีชมพูแป๊ดเลย โอ้โห เพื่อน เพื่อนยิงอย่างเดียวเลยครับ เพื่อนไม่สนใจเราเลยฮะ คือจริงๆผมเป็นสาย ผมเป็นสายระยะประชิดนะครับ แต่ว่า หันมาเล่นสไนนะครับ โอเค ข้างหน้ามี สองสามตัว ยิงไปก่อนล้มไปหนึ่งตัวนะครับ ไม่ยอมเดิน ไม่ยอมหลบหลัง airdrop ดีๆ เอาแอบกันแล้วครับ อันนั้นอยู่กันสามตัวนะที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ ล้มตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่ข้างหลังสองตัว น่าจะครบตี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตี้นี้แหละทำให้ผมหัวร้อนแบบหัวร้อนมากๆเลยอะจนแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็บุกตะลุยไปกันเลย สลิงขึ้นไป นี่แหละฮะ ใกล้จะถึง ไคลแม็กซ์แล้ว ตอนนี้เขาปล่อยหมามาแล้วนะครับ โอเค ยิงศัตรูไปเลย นี่แหละครับ ผมโดนอะไรฮะ คุณผู้ชมดูครับผม ดูครับ หมายีราฟครับ นี่ฮะ กูอยู่ข้างบนครับ หมายีราฟ What? What the โอ้โห ไอ้ ไม่รู้จะด่ายังไงครับ หมาแม่งแบบ ไม่ ผมไม่ ไม่มั่นใจว่ามันบั๊กหรือเปล่านะครับ หรือว่ามัน มันเป็นอย่างนี้ เขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้ คือมันโกงเชี่ยเลยอ่ะ แบบ แม่งแบบเราอยู่บนหลังคานะครับ เรายังโดนอ่ะ ก็เลยแบบ เซ็งๆนะครับ ตอนนี้คือแบบมันเซ็งนะครับ คือผมเล่นนินจาเนี่ย ศัตรู ศัตรูพวกนี้คือผมอยู่หลังคาอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่เห็นผม ผมก็หลอยเขาสบายแต่ ไอหมานี่แม่งแบบ มันควรจะอยู่แต่พื้นดินสิวะ มึง กระโดดขึ้นมากัดกูได้ไงวะ เป็นยีราฟหรือไงนะฮะ ก็คือเนี่ยคลิปนี้มันไม่มีอะไรจริงๆนะ มีแค่นี้นะ ก็ ขอให้ทุกคนดูให้จบแล้วกันนะฮะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผม นะครับ โอเคครับ เหมือนศัตรูจะยังไม่หมด โอเค เพื่อนยิงหมดแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้าวงไปก่อนเลย นะฮะ โอเคนะเพื่อน mark ว่ามีศัตรูอยู่ข้างหน้าผมยิงศัตรูอยู่ข้างหลัง โอเคครับ นี่ฮะมันเหลือยี่สิบคนแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ลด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 มันน่าจะเป็นบอทนะครับคือมันลดเร็วมากนะครับ คือไม่ได้ยิงอะไรแล้วฮะหลังจากนี้คือไม่มีแล้วนะครับนะฮะมันมันลดเร็วมาก แต่เพื่อนๆก็ดูเอาเองนะครับว่ามันลดเร็วแค่ไหน ตอนนี้เหลือสามคนแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้ยิงเลยเลยฮะเหลือแปดเมื่อเดินมาจากเมื่อกี้คือไม่มีอะไรเลยเนี่ยเพื่อนยิงจบแล้วเออเฮียโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไอหมายีราฟไอหมาเวร